ใช่ตอนนี้ถนนเส้นใหม่เทศบาลมาทำ
ออกข้างนอกได้ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นที่ดินอาคารเทศบาล
ใช่ใช่รวมถ่ายรูปหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวคุยไปด้วยและถ่ายรูปด้วยครับ น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างเงี้ยต้องอยู่หน้าตัวเตี้ย เดี๋ยวรอ
อ๋อพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่มาจากไหนเนี่ยพี่ก๊อฟ
จากบ้านนะตอนนี้
โอเคโอเค
มามา
เดี๋ยวเราเพจจังหวัด
อันนี้ไลฟ์เหรอ
อันนี้ไลฟ์
อันนี้ไลฟ์อยู่
อันนี้ถืออันนี้ถือไว้ไลฟ์อันนี้ถือ
ลงสอทอในวันนั้นจะได้มายืนในวันนี้นะ รอบหน้าห้ามพลาดนะ
เลือกไปแล้วอ่ะเลือกแล้วเรียบร้อย
อ้าวใช้เป็นช่างภาพเลยใช่ไหม
ครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ อาจารย์เดี๋ยวส่งรูปให้ผมด้วยอ่ะกลับมาไลฟ์ต่อครับ ฮะ เป็นแอดมินแล้วต้องกลับมาไลฟ์ต่อด้วยนะครับนี่คืออาการ
เสียดายทำห้องสมุดให้เด็กดงตาลก็ยังดีจริงๆมันเยอะเลยแล้วที่ใกล้ตรงนี้เดินไปอีกนิดเดียวเป็นเป็น
กศนสกรมาหมด
แล้ว คือพอเราผมอ่ะเป็น
อันนี้จะเป็นรพสตเก่านะครับก็อาคารนี้ไม่ได้ใช้นะครับเราอยากจะกลับ คืนชีพเขากลับมาให้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
อยากทำงานมากเพราะว่า connection สำคัญ
แล้วปางสีเมืองครับผม
มาดูแผนที่ตรงนี้ก่อนครับ
ทางนู้นทางนู้นด้วยปะ
ใจกลางชุมชน
ใช่
ใจกลาง
น่าจะใช่น่าจะมีสถานีตำรวจตรงนี้วิ่งออกวิ่งเข้ารับรองบางคนโดนโกงไปในอินเทอร์เน็ตต้องแจ้งนัดที่เกิดเหตุก็คือในบางสีเมืองนู่นต้องวิ่งไปไปวัดแคในไกลมาก ไปหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อย สองร้อยแต่ถ้าแจ้งตรงนี้ปั๊บสมมติเขาโดนโกงไปพันหนึ่งไปนู่นเหลือแปดร้อยแล้วคนก็ไม่อยากจะไปมาตรงนี้ได้แต่ไม่เต็มหน่วยอย่างน้อยอายัด บัญชีได้ก่อนทันทีใช่ไหมเราเราทำห้องแอร์ให้เขาหนึ่งห้องเจ้าหน้าที่สองคนอินเทอร์เน็ตมาให้คอมพิวเตอร์เดี๋ยวหามา
เป็นศูนย์รับแจ้ง
รับแจ้งปรินเตอร์ได้ทันทีไม่ต้องขังที่นี่ ไปขังที่เดิมก็ได้แต่ให้รับแจ้งและทำเรื่องการแพทย์เอาเครื่องมือมาเอาอุปกรณ์การแพทย์มาเอาเจ้าหน้าที่มาพี่พกเชิญครับพี่พก
พี่ปุ๊กเชิญครับ
การแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดนนท์นี่เขาจะสอน ซี พี อาร์ สอนการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยหน่วยดับเพลิงของเขาคือเราได้บุคลากรที่ครบครันเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ครับทุกวันใครตายเนี่ยคนนี้จะส่งเข้ามาผมว่างผมก็วิ่งไปไปช่วย เขาก็เป็นคนนำพาผมไปสู่จุดวิญญาณ คนนี้ไปพาผมไปอาบน้ำศพใส่แพมเพิร์สทาแป้งเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนนำไปตั้งแต่แรกนั้นเราก็มีวันนี้
เพราะว่า ฟุกเขาเป็น หัวหน้า
เป็นผู้บริหารการแพทย์
ผู้บริหารการแพทย์จังหวัด
ของจังหวัด
ดูแลงานเจ็บป่วยฉุกเฉินของจังหวัดนนท์ครับ
ทางบางกลางเขามีการแพทย์ฉุกเฉินแล้วเขามีรถพยาบาลแล้ว
แต่รถหมดอายุแล้วครับ
ไปบูรณะใหม่
ใช่
บูรณะใหม่
ก็เนี่ยได้จะได้สื่อสารร่วมกันเพราะเราใช้เขาบ่อย ก็จะได้ทำงานร่วมกัน ได้รอยต่อแน่นอน
เสียดาย
เสียดายนะตรงนี้
จะมาใช้ประโยชน์ ถ้าเป็นศูนย์
สถานีบางสีเมืองเดี๋ยวคนบางกลางก็จะได้มาแจ้งความที่นี่ได้บ้าง
สถานีอะไรวะ
สถานีย่อย
เจอกลับมาวิ่งแล้ว
บริการประชาชน
อ๋อ
ปกติเรา
เช้าไปเป็นแก่นายกมา
ชาวบ้านผมบ่นที่เป่งเลยพอคนเกิดคนตายตายห้าทุ่มเที่ยงคืนเขาต้องไปแจ้งความแล้วเขาไปบางทีกำลังโศกเศร้าอยู่หาสถานีตำรวจเป็นสองชั่วโมงหาไม่เจอบางทีขับไปของ
สถานีอยู่บางกลางครับ
เป็นใช่ ก็เลยก็เลยเนี่ยก็มีนโยบายพวกนี้แต่เป็นเสียงจากประชาชนทั้งนั้นนโยบายวงจรปิดครอบคลุมทั่วบางสีเมืองไฟฟ้าแสงสว่างที่ต้องครอบคลุมเนี่ยสายไฟพวกนี้ไม่มีสัญญาณ
มันคือ
เนี่ยสายไฟพวกนี้ที่ไม่มีสัญญาณเนี่ยเอาลงเดี๋ยวจับสัญญาณไม่มีสัญญาณเอาลง เนี่ยพวกนี้สำคัญ
เสียดายไหม
เสียดายครับจริงๆ
ครับ
มีประโยชน์ไหมถึงเราไม่ได้ทำ museum หรืออะไรก็แต่แต่ทำบริการประชาชน
ขออนุญาตครับ
เนี่ยสถานีตำรวจบางสีสถานีย่อย
นายก asset อีกหนึ่งอย่างก็คือซอยสามที่เขาจะทำไอ้ที่ดินตรงนั้นน่ะนั่นก็ asset ของเราเอง
มีที่ดินพี่พี่พี่จุ๋มครับที่ดินตรงนั้น
พี่จุ๋มอยู่นี่
เจ้าของที่ เทศบาลซื้อที่ดินสามไร่นี่เทศบาลซื้อที่เขาไป อันนี้เป็นเศรษฐีนีของบางสี
เศรษฐีนี
อยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงซอยยี่สิบอ่ะ
ครับตรงข้ามมาโรเนีย
ซอยสามซอยสาม
ยังไม่ทำทิ้ง
เขาจะทำศูนย์เด็กเล็ก วางแผนทำศูนย์เด็กเล็ก
ทำเป็นศูนย์เด็กเล็ก
ผู้สูงอายุ
ดีก็ดีก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอาสามาช่วยออกแบบเหมือนศาลากลาง
แล้วก็ตรงนี้ดีอย่างมันมีที่อีกสามไร่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
เทศบาลมี
ผมไม่แล้ว
ตอนแรกผมจะทำศูนย์พักพิงสัตว์
บางกลางมีอะไรมั่งปะวะ
ตอนนี้ก็เลยจะจะไปนู่นจะไปคุยพอดีทางอบจเขาคุยแล้วว่าเขา
ไม่ซื้อที่ดินเลยไม่ซื้ออะไรเลย
แล้วคุณเอาสัตว์ไปไว้ที่เขาได้เดี๋ยวเขาจะใช้พื้นที่ไซน้อย
เขาแผนให้
ก็เมิดกันหมด
รอบๆนี้มีประมาณสักกี่คน
อ๋อนั่นนะอบตเก่าใช่ไหม
ที่จะมาใช้ตรงนี้
ได้ทำได้
บางสีมันเล็กนิดเดียวบางสีมันเล็กนิดเดียวสาม
เข้าได้เลย
พันคนที่เป็นประชากรที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์อีกประมาณเกือบหมื่นกว่าคนเป็นประชากรแฝงเดี๋ยวผมจะดึงให้เข้าขึ้นทะเบียนให้เขาอยาก
เดี๋ยวรอนายกรับตำแหน่งแล้วเราเข้ามาสำรวจในนี้ถ่าย before ไว้ก่อน
ประตูดูแน่
เดี๋ยว after เดี๋ยว
แล้วแล้วตรงไหนที่บอกว่าจะเจาะทะลุที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์ผ่านได้เดียวอยู่ด้าน
เนี่ยซอยนี้มันจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เจอเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่านไปเห็นถ้ามีเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวพาไป
มันไม่ทะลุ
มันไม่ทะลุมันจะมีแท่ง
คนหลอกไปกันโอ้เจ็บแอดมินเจ็บ
แต่ว่าเข้าได้แค่
มันเป็นเอกชนหรือเปล่า
เจ้าของหมู่บ้าน
สองหมู่บ้านใช่ใช่แต่ว่าถ้าคุยได้เพราะว่าพื้นที่ ของเยาวพันธ์เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะและบางส่วนเนาะ เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวลองคุยดูครับตอนนี้คือผมอ่ะยืนอยู่ข้างรั้วบางสีเมือง ข้อมูลที่ได้ทั้งหมด
ตำบลบางสี
ได้จากเทศบัญญัติที่ไปโหลดมาเท่านั้นเองกับการกระซิบคุย
ผมว่าจะถาม
ก็เมื่อไหร่เนี่ย
ความสัมพันธ์กับปลัดคนปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
แนบแน่นพอสมควร
แน่นเลยนะโหเยี่ยมเลยผมไปเจอบางคูวัดไม่แน่นเลย
เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน
โอ้ย
แล้วเขาเป็นคนตรงฉินเหมือนกันเพราะฉะนั้นสบายทำงานตรงไปตรงมาเหมือนกัน
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้ารับรองมาก็ได้ทีมจาก
คิดว่าขับเคลื่อนนโยบายได้
ให้ช่วยกันเป็นยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนก็จะทำให้เร็วขึ้น
น่าจะอีกอัน
ครบครบยังครับที่นี่จุดที่จะไปดู
จุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ดูท่อพญานาคอีกสักที่หนึ่งอันนี้อันนี้หนัก
เหลือเหลือเวลาเวลาอีกชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมง
ได้เลยครับ
ว่าไง
นี่นายก
วัดป่าอะไรนะครับเดี๋ยวไปวัดป่าอะไร
นายกที่จอดรถอันนี้คือไม่ใช่ของเทศบาลเนาะตรงนี้ไม่ว่าตรงนี้เนาะแสดงว่า
สนามพี่พี่แคทพี่แคทครับที่จอดรถตรงนี้ของของของนี่ไหม
เทศบาล
ต่อไปไหน
ที่ที่จอดรถตรงนี้ครับของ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 ที่นี่ไหม ใช่
พูดกับท่านสสล่ะ
อ่านี่ใช่ใช่ครับ
แน่นอนใช่ไหม
อันนี้ของวัดที่วัดเนี่ยนี่ก็ข้อมูลเหมือนกัน
ของที่นี่ป่ะ อ๋ออันนั้นนะของที่นี่
ใช่อันเดียวกัน
เขาไม่ได้ใช้งานก็เลยชาวบ้าน
จังหวัดจังหวัดจังหวัดเ
อะไร
เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมอีกทีได้ไหม
ถ่ายคลิป
เมื่อกี้นายกตุ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายคลิป มามามา
ขอรวมอีกทีรวมอีกที
มา
ขอรวมอีกทีรวม
พี่กอฟ
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่าอันอันนี้ถือไลท์
อันนี้ถ่ายไลฟ์
อ่า นี่คือการให้ประชาชนมีส่วนประชาชนมีส่วนร่วม
<laughs> เดี๋ยวลูก มาครับผม เดี๋ยวผมถือกล้องไลฟ์สดให้อยู่นะครับผม โอ้ยน่ารัก อาเชิญครับเชิญครับผม
พี่เชิญครับเชิญบางกลาง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
นี่นี่พี่เชิญครับพี่เชิญเชิญเชิญพี่ทุกคนเชิญครับพี่ชาติเชิญครับทุกคนเชิญครับเชิญเชิญบางกลาง
เอาบางกลางเชิญค่ะบางกลางเชิญเชิญเชิญ
บางกันนะ ผู้ใหญ่เชิญครับ
เจ็ดเจ็ด
กันกันกัน
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรนะให้เอ็งนี่กล้องมันแน่นกล้องมันแน่นอ่ะบีบหน่อยบีบหน่อยบีบหน่อย
บีบหน่อยบีบหน่อยนะครับ
บีบนิดนึงขออนุญาต
ขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยนะครับ
ลงรถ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 
อ๋อกันพลังใช่ไหมเนี่ย
นะครับผม
กันพลัง
<laughs> พร้อมแล้วครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ นิ้วไลค์ครับไลค์ครับหนึ่งสองสาม สู้ครับผมสู้สู้ <laughs>
มาถ่ายรูปแล้วปะ
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวขอ ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
เอากล้องกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกรูปนึงครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับท่านหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงเนี่ยสิ่งที่พี่ฝันอยากเห็นก็คืออยากได้เทศบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดถ่ายคลิปจังหวัดถ่ายคลิปที่จังหวัด
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ก็พูดเลยวันนี้พี่เป็นส
แต่ห้ามร้องไห้นะ
วันนี้พี่เป็นสสพื้นที่มากับคณะกรรมการจังหวัดและพาหัวหน้าเท้งพร้อมกับนายก
พูดอะไรก็ได้แต่อย่าร้องไห้
เชิญบางบัวทองเอ้ยไม่ใช่
พร้อมด้วยสจสทเนี่ยมาสำรวจไอเสร็จอะไรทรัพย์สินอะไรของเพื่อจะทำนโยบายในด่วน หนึ่งปีสี่ปีแล้วก็ขอให้พี่น้องช่วยกันให้กำลังใจพรรคประชาชนในการทำงานท้องถิ่นและระดับชาติบลาบลาบลาประมาณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
นี้
ถอยถอยหลังพี่หนึ่งถอยออกมาหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยว
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยชิดชิดหน่อยครับพี่ตุ้ย
มีดีเจของใครดีเจของใคร
พี่หนึ่งเข้ามา
เรามีทุกอย่างแล้ว
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับสี่คนครับ
อ่าพี่อ้อยเข้าเฟรมนี่ถึงไหม ไว้ตัวเล็กมาบางบัวทองใช่ครับ
ค่ะ
อ่าเชิญครับ
อ่า
วันนี้นะคะเป็นวันที่พี่รัฐเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงนะคะมีความฝันว่าอยากจะเห็นเทศบาลบางกลางและบางศรีเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ของพี่รัฐนะคะสสกัญญารัตน์เขตสองอยากเห็นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเทศบาลพรรคประชาชนเราจะได้ทำง อย่างไร้รอยต่อค่ะวันนี้ก็เชิญหัวหน้าเท้งนะคะมาดูพื้นที่ปัญหาที่เราเคยเจอปัญหาที่เราพบในพื้นที่ ก็เลยนำปัญหานั้นมาเป็นนโยบายของเราที่เราจะได้ทำตอบตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้ก็ไปดูเรื่องปัญหาน้ำท่วมปัญหาน้ำรอระบายแล้วก็มาดูทรัพย์สินของเทศบาลที่มีแล้วใช้งานไม่ได้เราจะได้มาปรับปรุงบูรณะให้ใช้งานให้ได้ค่ะวันนี้เชิญหัวหน้าเท้งพูดกับพี่น้องชาวบางศรีเมืองและบางกลางนิดนึงค่ะ
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับต้องบอกว่าทั้งสองสองเทศบาลเนี่ยพื้นที่ไม่ใหญ่มากแต่งบประมาณเยอะนะครับสองละสองร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราลงมาดูพื้นที่เพื่อที่จะได้เห็นว่ามีทรัพย์สินหลายๆอย่างอย่างนี้ก็เป็นศูนย์อนามัยที่สร้างมาแล้วปล่อยทิ้งร้างนะครับก็ทางนายกแป๊ะนะครับก็มีนโยบายเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์สถานีย่อยนะครับในการรับเรื่องร้องเรียนแจ้งเรื่องกับตำรวจนะครับรวมถึงพัฒนาเป็นห้องสมุดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ในการใช้สอยร่วมกันก็ได้
การแพทย์ฉุกเฉินด้วย
การแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะครับก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวช่วยกันพัฒนามีเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับก็ไปดูเรื่องเครื่องสูบน้ำที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอุปกรณ์แมนนวลอยู่เราก็จะทำให้มันเป็นอุปกรณ์อัตโนมัติได้ฝนตกมาไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปคอยเติมน้ำมันไปคอยสตาร์ทเครื่องนะครับก็เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับนั่งตุ๊กๆมากับพี่แป๊ะตลอดทาง บอกมาตลอดทางเล่าได้หมดเลยครับผ่านร้านนี้ใครเป็นใครนี่แสดงให้เห็นว่าทำงานละเอียดมากนะฮะแล้วก็นายกที่ลงรายละเอียดแบบนี้แหละคือนายกที่สามารถพัฒนาแก้ไขปัญหากับเราได้ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้จับมือกันหน่อยค่ะเทศบาลของเทศบาลหัวหน้าด้วย
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
สัญญาว่าจะทำงานเพื่อประชาชนค่ะ
แบบไร้รอยต่อ
แต่มวยทะเล
โอเคค่ะ
มวยทะเลมวยทะเล
มวยทะเลเจอแน่ มวยทะเลนะ
เดี๋ยวเราไปต่อที่
เอาไปรู้จะไปไหนต่อ
วัดป่าวัดป่าโทรบอกพี่แก
เพราะว่าเอ่อ
น้ำครับ
โควต้าของเขายังไม่หมดเขาจะใช้โควต้าเขาเต็มที่
เหลืออีกชั่วโมงนึงอ่ะ
โควต้าเขาอ่า
สามครึ่ง
สามโมงครึ่งเขาใช้
เหลือชั่วโมงนึงที่เต็มที่
เหลือให้บางกลางหน่อยก็ดีนะจ๊ะ
รถส้มขึ้นรถรถส้ม
ไปด้วยกันไหมพี่ก๊อฟไปป่ะมามามา
เขอบคุณครับ
ดี๋ยวบางกลางมาเรา นะครับบางสีของเราครับ ดีนะเรานครนนท์เราเป็น
เอาไหนขึ้น
งั้นเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น
ได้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 
ไปไปที่ไหน
ไปที่วัดป่าใดๆวัดป่าใดๆที่รักจะตุ๊กตุ๊กเหมือนเดิมกับผมไหม
ได้ยินชื่อมาบ่อยมากเลยชื่อคนมากมันมีหลายที่
มันมีหลายที่ค่ะวัดป่าเลไลมันอยู่สุพรรณก็มี
อ่ะตุ๊กตุ๊กอยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องกิตมานั่งกับพี่มาอ๋อนั่งนี่ใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่าแล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา